ดีจ้า สวัสดีทุกทุกคน สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆนะคะ สวัสดี ตอนเช้านะคะ เช้าเช้ามาไม่ทันจ้ะ <laughs> เพิ่งเพิ่งได้พักนะ สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆนะคะ มาทุกคนมาแล้วก็จัดเลยนะ มีเวลาน้อยนะ ไอ้เป๋ ไอ้สัตว์มึงอย่าสอยนะ สร้างสร้างคอนเทนต์อีกแล้วฮะ ไอ้ส้นตีนฮะ อีหมอยมันไปจ่อเม้น อีแม่เนี่ย เอฟ ซี เขาเข้ามาเม้นกันเต็มเลย ไอ้คลิปที่เต้นเมื่อวาน โอ้ยมีการมาว่าอีแม่ว่าเข้าโรงได้แล้ว โถไอ้เป๋ก็มันจริง ไอ้สัตว์มึงปั่นอีกแล้วไง ฮะ มึงปั่นน้ำโพมึงเหรอฮะ ไม่พูดจะดีกว่าไหมฮะ มันมึงทำคลิปมึงมีหน้าที่ก็ถ่ายก็ถ่ายไป ไอ้ปากสมะแจ๊ะไอ้ปากดูดขี้ ฮะ ไอ้เหี้ยปากนี่หืมมึงนี่นะแม่งได้เอาส้นตีนยัดปากนะ มึงอยู่นิ่งๆได้ไหมฮะ ปั่น ปั่นให้เขาด่าฮะ ปั่น ปั่นให้มีประเด็นไง นะ เป็นไง มันบอก มันบอกอีแม่ อีแม่ อีแม่ค่อยก็ยังสวย อีหมอยเดือดเลย เนี่ย ดูค่อยสิ ค่อยหกสิบสองเนี่ย ผิวพรรณแต่งตึง เนี่ย ค่อยไม่ ค่อยไม่เคยหยุดสวย เหรอ อีเหี้ย แต่งตึง แต่งตึงทำไมเซลลูไลท์เต็มแขนเลย อีเหี้ย ดูหน้าตาค่อยสิ หน้าตาค่อยไม่แก่เลย เนี่ย ค่อยยังสวย มันยัง มันบอกว่ามันสวย <laughs> ทุกคน อีหมอยมันทำเล็บอีกแล้วนะ ส่วนอีคนทำเล็บนะ มึงหุบปากไว้เลยอีเหี้ยนะ มึงหุบปากไว้ ทำมีเขามีเขาจ้างให้มึงมาทำมึงก็ทำอย่าเสือกนะ อีอีอีตุ๋ย อีตุ๋ยมึงอยู่เฉยๆนะ อีส้นตีนนะ มึงอย่าตอแหลเสือกปากยื่นปากยาว นั่งทำเล็บตีน อ่าเหม็นๆของอีหมอยไปกับอีโคกอ่ะฮะ แหมกลัวไม่ได้เต็บใช่ไหมอีนี่อยู่ดีไม่ว่าดีชอบเสือกนะ ส่วนอีหมอยนี่มึงฮะทำไมเหรอเขาพูดเรื่องจริงนะ แกยังมึง มึงคิดว่ามึงสวยตายนี่ฮะ ส่วนไอ้เพียเป๋บอกไง แม่ค่อยยังสวยอยู่เลย ผิวพรรณยังดีเหรอผิวพรรณยังดี กูให้มึงเอาเอาไหมฮะ ไอ้เป๋ถ้ามึงบอกผิวพรรณอีหมอยมันดี กูให้มึงสี่กับมันเอาไหมฮะ หรือว่ามึงเอา เพราะว่าปกติมึงก็เอาไม่เลือกอยู่แล้วไง หมามึงยังเอาเลยไอ้ส้นตีนนะ ส่วนอีโคเขาบอกว่าไง เนี่ยคนเราอ่ะ จะมาว่าแก่เข้าโรง เข้าโรงมันเข้าได้ทุกคน ใช่ แต่พวกมึงอะเข้าก่อนพวกกูนะ แน่ที่แน่ๆแม่มึงไปก่อนนะ มึงอย่ามาว่าเลยว่าคนนู้นคนนี้เขาว่าแม่มึง ก็แม่มึงทำตัวสมสมควรวัยไหม สมกับวัยไหมฮะ อีตอแหลอีแก่กะโหลกกะลา นะ โอ้ยวันนี้แม่เลี้ยงขนมจีน อ่า ส่วนไอ้เฮียเป๋เขาบอกว่าไง เอออีแม่เขาเลี้ยงแต่ค่อยมาช่วยกันทำนี่เป็นไงไอ้ ยนะให้กูแฝงไปหน่อยก็ยังดีมึงทำอะไรฮะมึงทำอะไรมึงมาอยู่นี่เก็บเดือนมึงถือแต่กล้องฮะแกว่งแต่หำฮะไอ้สันตีนฮะมึงทำอะไรนะแล้วเป็นไงปั่นปั่นให้อีโคกด่าอีกไงฮะคนเราก็เข้าลงกันทุกคนใช่เข้าลงกันทุกคนแต่พวกมึงอาจจะเข้าเร็วกว่าพวกกูเพราะปากส้นตีนไงฮะทำมีมีหน้าที่ทำแดกก็แดกไปแดกโชว์ก็แดกไปนะอย่าปากหมาอย่าปากดีนะอีส้นตีนไม่เข็ดใช่ไหมไม่เข็ดอยากอยากให้เขาจัดมึงอีกดอกใช่ไหมฮะอยู่ดีไม่ว่าดีส่วนไอ้เหี้ยนี่มึงไม่เข็ดนะไอ้เป๋ไอ้ส้นตีนปั่นเมียปั่นนะปั่นให้มีประเด็นนะปั่นให้มันให้มันด่านะพอมันด่าแล้วเสียเงินแล้วเป็นไงนะพอหน่วยงานเข้าไปครับครับโถ่ไอ้เหี้ยนะพวกมึงนะมันไม่ต่างกับพวกอะไร หน้าไหว้หลังหลอกไงนะเขาด่ากันจนปากเปียกปากแฉะพวกมึงก็ไม่มีรู้สึกรู้สานะหน้าหนาอย่างส้นตีนกันเป็นแถวอะนะพวกมึงสี่ห้าตัวเนี่ยฮะส่วนไอ้เหี้ยนี่ปากสมะแจ๊ะนะฮะมึงเอาเวลาที่ปากมึงเนี่ยนะไปสอนลูกมึงก่อนไหมสอนให้มันเรียกมึงชื่อนามสกุลให้ถูกก่อนนะนะไอ้ขอบแตดนะมึงอะนะไอ้ส้นตีนมันรู้จักมึงยังว่ามึงชื่ออะไรหรือมันรู้หรือหรือมึงหรือมึงให้มันเรียกก็ได้ให้มันเรียกมึงว่าไอ้ปากสมะแจ๊ะหรือไอ้ปากห้อยหรือไอ้บักขี้ทูดนะส่วนแม่ส่วนอีโคกก็ให้เรียกอีคังคากนะอีขาเบียดนะโถทำมันโชว์นี่ทุกคนมันใส่เสื้อลายสก๊อตไอตัวที่อีเตี้ยถามว่าซักไหมเมื่อวานมันยังใส่อยู่เลยวันนี้มันนะเมื่อวานมันเอาคาดเอวบางทีมันก็ใส่นะวันนี้เอามาใส่ก็เนี่ยไงน้องมึงยังบอกเลยว่ามึงซักเสื้อไหมมึงซักเสื้อไหมวันนี้เอามาใส่อีกนะโถอีโสโครกอีสกปรกอีขาเบียดนะ ทำอ่ะมึงทำให้แดกอ่ะพวกกูก็ดูไปอย่างนั้นแหละดูความบรรลัยดูความโสโครกพวกมึงนะไม่ต้องห้ามพวกกูนะนะพวกกูมีสิทธิ์ดูพวกกูไม่ได้เอาเช็ดเอาเน็ตคนอื่นมาดูเน็ตบ้านกูกันนะอีเหี้ยนะปากให้มันหุบหน่อยไม่เข็ดใช่ไหมปากมึงอ่ะฮะอีต่างด้าวอันนี้เฉพาะอีคกนะ เฉพาะอีคกนะคะทุกคนนะอีต่างด้าวส่วนไอ้บาฮุขีนี่มึงก็ปั่นสัมมาแจ๊ะนะมึงไปอ่านอีหมอยช่องอีหมอยอ่ะแล้วมึงไปอ่านคอมเมนต์อ่านเพื่ออะไรเพื่อมาจุดประเด็นเหรอจุดจุดประเด็นหาพ่อมึงเหรอไอ้สันตีนฮะไอ้เหี้ยแหมอีแม่เราว่าสวยอีหมอยนี่เอ้ยค่อยเจ็ดสิบสองแหมชูนิ้วมึงจะชูทำไมฮะอีอีมือคากินะอีมือหมูนะอีหมอยมณีแตดแงดอีแก้วมณีอีเหยินนะอีถุงตาห้อยยานนะมึงอะเหรอสวยตายเลยอีเหี้ยนะเดินนะโอ้โห นะมึงก็พอๆกันนะลูกมึงกับมึงอะฮะมันไม่ต่างกันเลยนะฮะสวยตรงไหนถ้ามึงสวยนะคนก็เอามึงไปนานแล้วนะก็มึงบ้าแต่คอยไงฮะทำตัวสวยเพื่อฮะเอาเงินเนี่ยนะไปทำบุญใส่บาตรนะให้ทงให้ทานหรือว่าทำที่มึงคิดว่ามึงตายแล้วมึงจะได้ไปกินตอนมึงตายไงอีหมอยนะ อีเหี้ยโอ้โหเขาบอกว่าเขายังสวยอยู่ มีบ้างไหมหกสิบสองที่สวยเหมือนมัน นี่เป็นไง เป็นไง โอ้โห มึงนี่อีไม่รู้จะด่ามันยังไงแล้วทุกคน ไปก่อนนะ เห็นแล้วเดือด ไปก่อนเด้อ